คน น็อกหมดเลย หนึ่ง เอาสอง หน้าพี่ หน้าผม ชั้นบน ตัวเดียวข้างบน ตัดฟ้า ข้างล่าง เอาเทน ข้างล่างเอาเทนสวย ก่อม่วง ก่อแตก ตายเลยตายเลย โดดนี้ มา
ก็ยิงเอาเรื่อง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 สองเท้า
อ่ะ
ข้างหน้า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 พี่ตรงนี้เลย
ก็ ของทองปะ อยู่บนเสาพี่บนเสาก็มี
บนเสาซะ
อืม ตายหนึ่ง ตายสอง มันยังงงอยู่มั้งเมื่อกี้นี่เกิดอะไรขึ้น มีมาเสา
ข้างหน้าข้างหน้า
จะน็อก ข้างหน้าผม เรา
แก๊สอยู่ข้างบนนะแก๊สอยู่ข้างบนนะ
อ่าไงมันถึงนั่น
เวรกรรมจะลงก็ไม่บอก
อันติยัดมันอะโดนตัวหนึ่ง สวยพี่สองตัว
ตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง แตกแล้วจะแตกแล้วตัวนี้ สวย มันทำอะไรตรงนี้วะ
ตีเดิมเลยตีแรกที่เราเจอมา
เฮ้ยได้ยินเสียงปะ
ได้ยิน นี่ไง เห็น
ตรงไหนวะเฮ้ยข้างบนนี้ว่ะ
บนหัว
มาเจอแล้วข้างหน้า
เอา โอ้โหอีกนิดเดียว เราเวทตัวแบบเฟด สวย หาย
เฮ้ยเรียบร้อยมาก สวย
แต่ว่าศพ
หมู่บ้านโคโนฮะต่อเลย
เฮ้ยข้างหน้ามาก
เอา
อ้าวตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ย เจ็บ ข้างหน้า เจ็บแล้วได้ไหม ไป อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
อ่าผมหายไปผม
อยู่ข้างในบ้านอยู่ข้างในบ้าน
เออ
ใช่ใช่ใช่บ้านนี้บ้านนี้
โอเคพี่
พี่ลองกระโดดมา
เอา มาอีกตัวนึง
บ้านนี้ก็มีนะ
เอา
อันนี้ที่ใหม่นี้ที่ใหม่
ลุกอยู่
ใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้ว
เราตัวกันพี่
ใกล้แตกแล้วมาตอนพี่มันอยู่พี่มันอยู่พี่ใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้ว แตกแล้วใกล้แตกแล้วขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
มาแล้วมาแล้ว
มันใกล้แตกแล้วมันใกล้แตก
อืม
โอ้โหแค่แตก
สวย
<laughs> ก็ยิงไป101กับเมื่อกี้ ข้างบนข้างบน
เฮ้ยของพี่เพียบเลย ออกเทนนะตัวแกนะออกเทนตัวแกตัวแก
โอ้โห น็อกว่ากู เอาข้างล่าง สวย ข้างบนปั๊มชิวอยู่ ปั๊มไปก่อนปั๊มไปก่อนไม่ต้องรีบอ่ะ
ชุดได้นะ
โอเคโอเค มาแล้วเห็นปะ
โอ้มันลูกท้องว่ะ
ออกไปก่อน สองตัว มันจะชุบกัน มันจะชุบกันมันจะชุบกัน มันชุบกันอยู่มันชุบกันอยู่ ชุบได้วิ่งเข้ามาชุบคนหนึ่ง ชุบ
ชูเบงชูเบงปล่อยไป
เหมือนจะอยู่มั้ง ไม่อยู่
มันไม่ปล่อยพี่เลยว่ะ
อาจจะมีแก๊ส
ไปดูอยู่แป๊บ
มันพยายามจ้ำกลับขึ้นไปอยู่อะ
มันจำขึ้นไป
อยู่กลับมาละ ซ้ำนะซ้ำใหญ่เลย
เออ
โอ้โหมันอยู่สูงมันยิงง่ายๆกว่าว่ะยิงได้ง่ายกว่าเยอะเลยอะ
รอ เดี๋ยววงมา 50วิ
กรอบพี่หมดว่ะกรอบพี่หมด
ถอยได้
โอ้โห เอาเทนมากระวังเอาเทน
ผมรอไปอยู่ ยื้อไปยื้อไป รอบสองแล้ว
สวยพี่เหลือคอติกปะ
สวยมากสวยมากเดี๋ยวตัวเดียวแก๊สแก๊สแก๊สใช่ข้างหลังเลยใช่
แป๊บแป๊บ ออกมาออกมา สวย
อู้สวยครับ
เฮ้ยจะแตกจะแตกจะแตก
อ๋อไม่ทัน
<laughs> กลับไปข้างนอกได้อ่ะ
โอ้โหเดี๋ยว
มีศพอยู่มีศพอยู่มีศพอยู่ศพมีนี่อยู่
เออมีนี่อยู่มีนี่อยู่
มีเบคอนอยู่นี่เอาน้อง
นี่มันปีนมันเอาเลยว่ะ เวนออกมาข้างนอกตัวหนึ่งนะระวัง
เออ
หมดหมด
เอ๊ะจะตายอีกแล้วโอ้โห
เสียงวะ
เออออกขวาไหมขวาเล่นที่สูงด้วย เล่นที่สูงก็ได้ลงไป
มันยิงจากบนเขา
มีเสียงปืน
ข้างหน้าข้างหน้า
อยู่อ่ะพี่ ตรงนู้นมันยิงตรงนู้นอ่ะ
ที่ดูขวา
มันยิงกับหมู่บ้านอยู่
เออใช่เขาเลยเขาเห็นแล้ว
เราเอาทางไหนก่อนดีอ่ะ
ระวังหลังเข้าด้วยระวังหลังเข้าด้วยดูขวาก่อนไหมเราเดินขึ้นไปอ่ะ เอาขวาก่อน
เอาไปคนละทางกันแล้ว
ที่ถึงแล้วพี่ถึงแล้วพี่ถึงแล้วพี่ถึงมาละ
เอาอีกแล้ว
หัวพี่หัวพี่
ผมควรตามใครดีเนี่ย
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
ไม่ไหวแฟลชแบ็กกลับไปได้
ติดตรงนี้อยู่กัน
โหสามตัว
ไปแล้ว
ต้องผมต้อง
ไหวผม
เอ้าเวรกรรมเอ้ยแฟลชแบ็กกลับมาที่เดิม
ว่าหนีผมว่าถ่ายแหละ
พี่ถอยนะพี่ถอยนะถอยนะถอย
ติดตรงนี้นะ
<laughs> มุม
นะถอยนะ
ติดตรงนี้นะ
เสียเปรียบ
ไปแล้ว
ติดตรงนี้อยู่นะแป๊บนึง
มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เนาะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ล็อกสอง
ใกล้น็อกแล้วพี่เจ็บเจ็บมากเจ็บมากมีแหละใช่ใช่ตรงนู้นตรงนู้นตรงเขาตีอ่ะ
คุณตี้กันละ
ครับ งานที่อยู่เขาเห็นบอกว่าเจ็บมาก
แป๊บกำลังไปตรงนั้น
ตายหมดแล้วพี่
โอเค บอกให้มาเคลียร์ตี้นี้ก่อนแต่ไม่เป็นไรสวยแล้ว
<laughs>
เดินขึ้นไปเขาเฉย
ไม่ไง ผมเห็นว่าเขาแล้วไงคือผมอยู่ตรงกลางอ่ะ
ไหนไม่เป็นไรอ๋อ
เฮ้ย ข้างล่างข้างล่างพี่ข้างล่างพี่
โอเคครับแป๊บ พี่ระวังนะ
อุ้ยเข้าเลือดแล้วนี่หว่า
เจ็บเจ็บตัวนั้นตัวนั้นเจ็บเจ็บสู้เลยสู้เลย ตัวนั้น นี่นี่ด้วย นี่ด้วยนี่น่ะตัวนี้
กำลังไป
ตายแล้วเหรอ
เออ หมด
จีจี